พ่อค้าแม่ค้าขอนแก่นส่วนใหญ่ไม่สนใจลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจากรัฐบาล เนื่องจากมองว่าไม่ได้ช่วยระดับรากหญ้า และกลัวข้อมูลส่วนตัวรั่วไหล นายประยูรพ่อค้าตลาดบางลำพู บอกว่าอยากขายเป็นเงินสดมากกว่าเพื่อหมุนเวียนซื้อของสดทุกวัน ขณะที่อารยานีบอกว่ารายละเอียดโครงการไม่ชัดเจนทำให้ไม่กล้าลงทะเบียน โดยเห็นว่าโครงการนี้เป็นการแก้ปัญหาชั่วคราว ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ยั่งยืน
ที่นี่มันเป็นตลาดสดครับ เราต้องการเงินสดมากกว่า 20-30 บาท ไม่รู้จะลงเอาทำไมแล้ว รัฐบาล จะจ่ายให้อ่ะต้องรอถึง6 เดือนแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาหมุนละ6 เดือนน่ะ ถ้าเราเอาเงินสดเราได้หมุนทุกวัน ครับ ราคาของเราก็น้อยครับแล้วก็มีเหมือนเดิมทุกอย่างมันไม่เหมือนร้านค้าใหญ่ๆพวกค้าปลีกค้าส่งพวกนั้นเขามีสินค้าหลากหลายเวลาคนใช้เงินดิจิตอลมันใช้หลักพันขึ้นไปได้ แต่ของเรา20 บาท30 บาท เราต้องการเงินสดมากกว่าครับ
เขาบอกว่ามันไม่ชัดเจน มันไม่ชัดเจนจะได้เงินยังไงอะ ไม่เห็นบอกเลยแล้วก็คำว่าเงินดิจิตอลมันก็ลอยไปลอยมาในอากาศมันก็น่ากลัวอยู่แล้วเนาะตั้ง10,000ลอยไปลอยมาในอากาศแล้วใช้ยังไงไอ้ลงทะเบียนเนี่ยไปใช้เนี่ยใช้สิทธิ์เนี่ยนะคะก็ยังงงๆขนาดฝ่ายคนใช้สิทธิ์ก็ยังงงๆเมื่อไหร่ได้ใช้จริงกันแน่แล้วใช้แบบไหนแล้วใช้กับใครไอ้ข้อห้ามเนี่ยเยอะแยะรู้แล้วเป็นสิ่งที่เขาบอกอย่าห้ามได้ไหม แต่ <laughs> ถ้าเขาจะห้ามก็ถึงอย่างนั้นก็อยากลงแต่ที่มุมพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการบ้างเงินได้ยังไงคะไม่ชัดเจนค่ะแล้วแบบไหนอ่ะแล้วยิ่งตอนนี้ความกังวลอีกข้อหนึ่งนะคะไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะเพราะเราอยากรู้ว่าถ้าเงินได้ชัวร์ๆเรารับแน่ถูกไหมคะเพราะเงินต้องหมื่นนะใครไม่รับอ่ะ ใช่ป่ะทีนี้ ความกังวลอีกข้อหนึ่งก็คือที่เขาพูดกันหนักหนาที่มันก็เลยเป็นกระแสไง ข้อมูลก็เอาของเราไปเยอะแยะตอนนี้ call center ยังจัดการอะไรไม่ได้เลยแล้วยังไงคะ แล้วยังไง แล้วข้อมูลไปเยอะแยะเราจะมาแฮกข้อมูลใดๆของเราได้ไหมจะทำอะไรได้ไหมเขาก็บอกปลอดภัยปลอดภัยแต่ปลอดภัยไม่ทราบสิฐานข้อมูลของเราทำไมชัดเจนเวลาโดน call center แต่ละคนน่ะที่เขาพลาดเพราะอะไรเพราะข้อมูลชัดเจนมากไปยังไงอะคะเราก็เลยเชื่อว่าเป็นจริง <laughs> อันนี้ระดับคนที่มีความรู้หน่อยนะคนไม่มีความรู้ตาสีตาสาก็ช่างเตอะนะอะไรประมาณนี้แต่ก็เล่นเอาเขาหมดตัวนะเรื่องของ call center ฝากด้วยนะคะเพราะไม่เห็นจัดการอะไรได้เลย